ค่ะจากหน้าไพ่นี้นะก็จะมีเป็นเอ่อ น้ำนะกรกฎมีนพิจิกนะน้ำมาเต็มนะแล้วก็ เอ่อลมเมถุนตุลกุมแล้วก็ไฟเมษสิงห์ธนูนะคะไม่มีธาตุดินเท่านั้นนะเด่นๆมีเป็นวันศุกร์ Empress กับ เอ่อราศีพฤษภนะ Hierophant นะคะจากหน้าไพ่อันนี้นะ โอ้ปัญหามาเพียบเลยนะคะซีกซ้าย ก็ยังไม่ค่อยจะดีมากนะมีการบล็อกปิดกันมี กำแพงมีโลกส่วนตัว แล้วก็ยังตัดสินใจอะไรไม่ได้เลยนะมีสองทางสองดาบคือลังเลสับสนตัดสินใจไม่ได้นะคะ ยังไม่ทำอะไรนะแล้วก็นี่คืออุปสรรคคู่แข่งเยอะนะคะมีอะไรที่มัน พุ่งเข้ามาแล้วเขาก็คือตั้งรับอยู่นะนี่เป็นการบล็อกปิดกั้นหรือว่าเป็นแนว introvert ได้นะมีโลกส่วนตัวสูงนะคะยังคว้าไว้หนึ่งไม้นะ อันนี้นะคืออาจจะหมายถึงว่าเป็นแนวคู่บุญนะคะคือไพ่ใบนี้คือคู่บุญคู่แต่งงานหรือว่ารู้สึกสำนึกผิดนะคะเพราะเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ดีที่สุดสำหรับเขานะ Empress มานะ แต่ว่ามี Judgment นะเป็นคำประกาศหรือเป็นไพ่เวรกรรมนะก็คือมีเวรกรรมร่วมกันมาก่อนนะเคยไปชดใช้กรรมอะไรอย่างนี้มาแล้วนะหรือไม่ก็คือเป็นคนเก่า ที่เคยคู่กันชาติก่อนก็ได้นะคะตอนนี้เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ดีกับเขาที่สุดนะแล้วก็คิดไปถึงแต่งงานนะ Judgment มาแล้วนะคะ แต่ถ้าว่าเหมือนกับว่าที่ผ่านมามันปัญหาเยอะหรือว่ามาจากตัวเขาก็ได้นะคะ ด้วยความที่ว่ามีเจ็ดถ้วยด้วยนะคือตัวเลือกเยอะนะคะคุณก็เลยจาก Empress กลายเป็น Queen of Swords ถือดาบตั้งดาบเรียบร้อยแล้วนะคือไม่ให้เข้ามาง่ายๆแล้วนะคะคือกว่าเขาจะสำนึกแล้วก็รู้สึกนะคะว่าคุณเป็นคนที่ดีที่สุดนะคะ เอ่อคิดไปถึงแต่งงานหรือคู่บุญเลยนะไอตัว Hierophant คือสำนึกผิดคู่แต่งงานอะไรพวกนี้ก็ได้นะคะ แต่ตอนนี้เนี่ย เขากับคุณห่างกันประมาณหนึ่งแล้วนะไม่ได้ห่างแบบสองไม้นะสามไม้นี่คือหันหลังไปแล้วนะคะ ก็ยังมี passion กันอยู่นะแต่ว่า มีความห่างแล้วค่ะแล้วก็มีสามทางให้ต้องเลือกหรือคิดนะ เอ่อจาก Empress เนี่ยนะคะเขากลายมาเป็น Queen of Swords เนี่ยแปลว่าคุณหรือเขานะอาจจะทำไม่ดีกับคุณนะจนคุณไม่เอาแล้วนะแล้วยิ่งมาขยายด้วยเจ็ด ถ้วยนะก็คือคุณไม่โอเคกับการที่เขามี ตัวเลือกเยอะหรือทางเลือกเยอะนะกว่าเขาจะมาสำนึกหรือรู้ว่าคุณดีที่สุดหรือบางคิด อะไรในตอนนี้นะคะที่จะมา จริงจังหรือคิดไปถึงลงหลักปักฐานแต่งงานอะไรอย่างนี้นะคะ เอ่อจาก Empress มาเป็น Queen of Swords ได้เนี่ยแสดงว่า ก็ไม่ธรรมดานะคะ อืม ทำให้แบบกลายเป็น โกรธหรือยักษ์ได้ถ้าปฏิเสธแล้วนะเพราะตอนนี้ คุณอาจจะไม่เหมือนเดิมกับเขาแล้วไงคะเพราะว่าเขาก็คือเป็นจัดเมนกว่าจะรู้ซึ้งเขาคือต้องไปเจอเวรกรรมเจอ คนที่ทำกับเขาเหมือนที่เขาทำกับคุณนะคะพอมารู้ซึ้งว่าคุณดีสุดก็กลับมาตอนนี้ก็ ไม่เหมือนเดิมแล้วค่ะเพราะว่าคุณก็ไม่เอาแล้วนะคะตั้งดาบรอแล้วนะคะใน อดีตนะคะหรือยังแอบมีอยู่ก็ไม่รู้นะคะเพราะเจ็ดถ้วยนี่คือเยอะอยู่นะเขาก็เลยเครียดคิดมากอยู่นะคะณตอนนี้ เก้าดาบเลยนะกุ้มใจนะเพราะว่าเข้ามาง่ายๆไม่ได้แล้วแล้วก็ เซ็งๆอยู่ค่ะสี่ถ้วยคือเบื่อเซ็งนะไม่ ไม่อยากเพิ่มถ้วยแล้วแล้วก็ใครมาตอนนี้ก็ไม่รับแล้วนะแต่ว่ายังหวังว่าคุณจะให้โอกาสเขากลับไปเป็น สองถ้วยคู่รักเหมือนเดิมนะตอนนี้ก็เลยเครียดคิดมากนอนไม่หลับอยู่นะทำไว้เยอะค่ะนะกลับมาตอนนี้มันก็ ไม่น่าจะเหลือแล้วเพราะว่าคุณตั้งดาบไปแล้วนะก็จากหน้าไพ่รวมๆเป็นประมาณนี้ค่ะ